สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆมาทำ ดอกกุหลาบปักหลีดกันนะคะ นี่หน่อยทำสีม่วง สีม่วงอ่อนๆสีม่วงพาสเทลนะคะ นี่ค่ะ เราจะไว้ตกแต่ง พวงหรีดหรือว่าเราจะใช้ปักเต็มพวงก็ได้นะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ เป็นดอกกุหลาบแบบ7กลีบนะคะ ก็ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้กลวยเราจะทำไว้แล้วนะคะ คลิปหน่อยทำกลวยหน่อย พาทำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไหนก็กดติดตามให้กำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ ถ้าชอบ ไม่ชอบก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็นกลวยสี่กลีบ ไหนทำไว้แล้ว อันนี้เราจะมาทำไส้ด้านในนะคะ อันนี้นายจะทำแค่ไส้ด้านในให้ดูนะคะ ไส้ด้านในก็จะเป็น เราก็จะใช้กลีบอัด3กลีบนะคะ กลีบอัด3กลีบ เราจะทำให้ดูนะคะ กลีบอัด3กลีบก็ นี่ค่ะ ปกติ ทากาวเราจะทาฝั่งนี้นะคะ เราจะทาฝั่งนี้ แต่กลีบแรก เราจะทาฝั่งนี้นะคะ เราจะทาฝั่งนี้ ไม่ต้องถึงครึ่งนะคะ ไม่ต้องถึงครึ่งนะคะ ทา ก็ทา ฝั่งมา เอาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่ ปลายไม่มีหยักๆนะคะ ไม้วางเลยค่ะ ไม้วาง เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นกันไหม นี่ค่ะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุน ไม้ หมุน หมุนตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ หมุน นี่ค่ะ ก็จะเป็นกลีบแล้วนะคะ ก็จะเป็นกลีบ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ นี่ค่ะ วางแล้วก็อีก2กลีบก็ทา จากปลายนี้นะคะ ไม่ต้องถึงครึ่งนะคะ แค่4ส่วน4ก็พอนะคะ แค่ปลายนี้ค่ะ วางเลยนะคะ วางท่า เฉียงได้เลย มือ นิ้ว ฝั่งขวาเราก็จะใช้นิ้วชี้ กดไว้แล้วก็ มือซ้ายเราก็จะบีบเข้าด้านในนะคะบีบเข้าด้านใน แล้วก็กดเข้าไป นี่ค่ะ กด แล้วกลีบที่3ก็วาง สับวางกันเลยนะคะสับวาง กับกลีบที่2นะคะกดเหมือนเดิมค่ะ นิ้วชี้กดเหมือนเดิม นิ้วชี้วางเหมือนเดิมค่ะแล้วก็บีบเข้าไป นี่ค่ะก็จะได้เป็น ไส้กลีบกุหลาบด้านในแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็มาใส่กับ นี่ค่ะ กลวยสี่กลีบที่เราทำไว้นะคะ เราก็จะได้เป็นดอกกุหลาบ แบบ7กลีบนะคะ7กลีบเห็นชัดไหม มันเป็นแสง สะท้อน นี่ค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษย่น ปิดเลยนะคะกระดาษย่นดำ เหมือนเดิมค่ะเหมือน ทุกดอกที่เราทำ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เป็น8กลีบก็จะเปลืองนิดหน่อยนะคะแต่เราก็จะ ได้เปลี่ยนรูปแบบนะคะ เปลืองกลีบอัดไปนิดหน่อยเราก็เปลี่ยนรูปแบบนะคะเราก็ เปลี่ยนมั่ง ทำได้หลายอย่างนะคะ อันนี้หน่อยพันไว้แล้ว กลีบแรก กลีบที่2ก็ สับวางกัน กลีบที่3ก็ทากาว ใครสะดวกทาไว้เลยก็ได้นะคะกลีบที่3ก็สับวางกับกลีบที่2ค่ะ ง่าย ไม่ต้องทำแบบให้มันยุ่งยากนะคะ เพราะว่าดอกกุหลาบเราก็มันก็จะไม่เป๊ะอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ทำให้เป็นดอกแบบธรรมชาติที่สุดนะคะ เป็นดอกแบบธรรมชาติ ว่างๆก็ลองมาหัดทำกันนะคะ จะได้ดอกกุหลาบแล้ว ใครดูไม่ทันดู ก็ดู นะคะ ทากาว ทา ด้านนี้นะคะด้านนี้ อันแรกนะคะ อันแรกก็จะยากนิดนึงค่ะ ยากนิดนึง ที่สอง สองสามทากาวไว้เลยนะคะ 2กับ3ทากาวไว้เลย สับวางเลยค่ะ ก็วางลงไปเลย นิ้วชี้กด นิ้วชี้บีบด้านใน ชี้ซ้าย ชี้ขวาบีบใช้นิ้วชี้นะคะ แล้วก็สับวาง กลีบที่3สับวาง เห็นไหมคะ สับวางตรงนี้ กด บีบ จะเป็นไส้กุหลาบแล้ว อย่าลืม กดติดตามหน่อยนะคะ กดกระดิ่งเอาไว้เลยนะคะ มีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดนะคะ หน่อยจะ หาคลิปดีๆ ทำคลิปดีๆมา ลงให้ชมเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆมี อะไรติชมกันก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ใครทำได้ง่ายกว่านี้ก็ บอกกันได้นะคะ จะได้ เปลี่ยนแนวความคิดกันนะคะ แลกเปลี่ยนกันนะคะ อาชีพเดียวกัน แลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ อยู่บ้านไม่ออกไปไหนก็ ลองมาเรียนทำกันดูนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ ลองมาหัดทำกันนะคะ ง่ายๆค่ะ เอาไว้เป็นอาชีพเสริมหรือว่า อาชีพหลักก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้หน่อย ก็จะเหลือเพราะงานนี่แหละค่ะ ดอกไม้จันทร์งาน ขาวดำ นะคะ เพราะว่า งานแต่งก็ ไม่มีแล้วเขาไม่ให้จัดแล้วค่ะ แต่งงาน บวชงานพิมพ์ก็จะใช้งานนี่แหละค่ะ งานขาวดำก็ทำไว้ ได้ขายแน่นอนค่ะ ลองฝึกกันดูนะคะ ถ้าเราไม่ท้อ พยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ถ้าคิดท้อก็ไปไม่ได้นะคะ อย่าไปท้อนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แรกๆไหนก็ ทำไม่ได้นะคะ ขนาดทำกล้วยสี่กลีบแต่ยังทำไม่ได้เลย ก่อนหน่อยจะทำได้หน่อยทิ้งกระดาษไปตั้งเยอะ ลองผิดลองถูกนะคะ คนเราต้องมีลองผิดลองถูกกันนะคะ คลิปนี้หน่อยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ